สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
โอ้เข้มใส่ก่อนตะลุ ได้แล้วก็เอาใส่แจ็คกะละมังก่อน
โอ้นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแจมค่ะ
<laughs> โอ้อันนี้ก็ ทำเป็นชุดไปเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะจ๊ะตอนนี้แม่ก็หน้าก็กำลังช่วยกันนั่งใส่แต่ว่าพี่โยกันน้องแน่ก็จะไปช่วยกันแจกก่อนนะจ๊ะไปออกก่อนจากชุดนะจ๊ะเพราะว่า
เอาออกก่อนแจ็คจุดจ้ะ สวัสดีจ้าแม่ลีจ้า
<laughs>
แอปเสียงสูง
เดี๋ยวมันจะค่ำนะจ๊ะแล้วจะมืดนะจ๊ะก็เลย พากันแบบเดี๋ยวอันนี้ก็ให้
ทยอยจ้ะทยอยทยอยแจก
ทยอยไปแจกกันนะจ๊ะ
ก็
ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูพี่โยแจกของกันนะจ๊ะไปจ้ะ เดี๋ยวพี่โยช่วยน้องแนนยกกันด้วยจ้ะ
ได้นะลูก
อันนี้ก็รถพ่วงประจำนั่นด้วยจ้ะ
เจ็บเพื่อน ทำอะไรอะทำ
มาจ้านี่
น้องบ้านไหนยายล่ะ
ยายอยู่ไหม
เอาเราแก้มเดือลง
อันนี้ก็นี่ด้วยจ้ะนี่ <laughs> พอดียายอยู่ในบ้านจ้ะก็เลยให้ร้านมาหลับให้แทนนะจ๊ะนี่ นี่จ้าไปจ้ะเดี๋ยวไปต่อนะจ้านี่ มานี่มาเอาของพอดี FC ให้ทำอันนี้มาแจกกระเพาะปลาครับ
FC ก็ให้ทำของกระเพาะปลากะโอ้
ของหวานมาแจก
เอ้ยขอบคุณมากๆเด้อให้เจริญเจริญเจริญเด้อ
<laughs> จ้าไปจ้าเดี๋ยวไปต่อกันนะจ้านี่
จ้า
มาจ้าพอดีทำของมาแจกนะจ้านี่
ค่ะ
ขอบคุณกล่องขอบคุณ
FC นะจ๊ะนี่แกให้ทำของมาให้นะจ๊ะนี่
แล้วตอนนี้ขายยากกันเด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปต่อไปจะขับ
<laughs>
จ้า
จ้าเดี๋ยวไปกันต่อนะจ้า จ้านี่ทำกระเพาะปลาก็
หัวหมา
มันไม่มีมันไม่ใช่
ไอ้ บวชฟักทองจ้า
ยื่นให้ยายถอยหนู
<laughs>
ให้มาแจก FC เขาให้ทำมาแจก
จ้า <laughs> ไปจ้า นะจ้าเอากระเพาะปลาครับบวชฟักทองมาให้ด้วยจ้านี่
FC เขาให้ทำมาแจก กับยายถ้ามาอยู่บ้านเลย
<laughs> จ้าเดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆนะจ้า
เยี่ยมไข่
มาจ้ามาเอาของปลาด้วยจ้า
อ้าว เร็ว
มาเอาของ นี่จ้านี่ พอดีพี่ FC ก็ทำของมาให้แจกจ้าให้เฉยๆให้แจกเฉยๆนี่แหละจ้า <laughs>
น้องยาย
คนละชุดละชุด
ยายอยู่ไหมล่ะอยู่เดี๋ยวไปให้กับยาย
มาจ้ามาเอาของนี่เร็วมานี่
FC เขาให้ทำกระเพาะปลากะ
FC ให้ทำ กระเพาะปลากับบวชฟักทองมาให้ <laughs>
โอ้ ยายลาอยู่หลังไหน
ดูน ต้องดู
เขาอยู่ไหมเหรอ
จะอยู่ไหม
ฝากยายไปให้ก็ได้ดอกหลังโอ๊ยโอ๊ยโอ้
โอ้ยลูกกู โอ้ยจะหัวอะไรเอาแต่ของมาฝากเองไม่เห็นได้ฝากเขาจะกิน
อันนี้เป็นพี่ FC แก
มาขโมยผ่าไปสองถุงฝากตังค์ไว้ก็พอไอ้คน
ให้มาทำแบบของแจกจ้ะ
เออจ้า
แกก็อยาก
ขอบ
ทำบุญทำอะไรอย่างงี้เลยจ้ะนี่
ถ้าอยากทำบุญ
จ้ะ
ขอบใจจ้าขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
<laughs> จ้านี่
เดี๋ยวไม่ได้ไปยืมใช้ได้
<laughs> พี่จิ๊ดก็รับพรจากยายไปนะจ๊ะนี่พี่ FC ที่บาทส่ง เงินมาให้พี่โยทำของมาแจกนะจ้า
เขาอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนะจ๊ะนี่
เออ
ไปจ้าเดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะนี่
จ้า
ไปฮักยัง
จ้า
นั่งไม่รู้จักกันเลย
มาจ้ะจ้านี่ อ้าวนี่ จ้ะอันนี้ก็คนละชุดนะจ๊ะนี่
ไหนคนละชุด
ป่านสองหลังนะจ๊ะนี่ให้คนละชุดไปเลยนะจ๊ะนี่
งานอะไรที่ว่าเอามา
FC เขา ให้ทำมาแจก
อ๋อ
จ้า
ของยูทูบติดตามยัง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้า
ไหนหนามกินโอ้หิวหนาม
ไปจ้ะ ไปไหนกันเนาะ
อ๋อจะไปช่วยงาน
จ้ะอ้าวนี่ ก่อนไปช่วยงานก็ให้ก่อนพอดี FC เขาให้ทำของมาแจกนะจ๊ะนี่จ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ
มาพี่รอดมาเอาดิเร็วนี่พอดี FC เขาทำของมา ให้แจก
แจกใคร
ก็แจก
แจกแกก็ยายนี่เดี๋ยวเอาของข้าว
แกก็ยายนี่แหละอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปต่อนะจ้านี่
โอเค บ๊ายบาย
มาจ้า
มาเอาแกง
มาเอาแกงนี่พอดีทำของมาให้เฉยๆไม่เอาตังค์นักหนามาเร็วครับ อ้าว
มาเลย
สวยๆอย่างนี้ก็ใจดีอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
โอ้
เดททำไมถึงใจดีแท้เรา
ย
พอดีมีพี่ FC ที่ว่าแกอยู่กรุงเทพเขาทำให้ทำของมาแจก
กำลังเอาของมาแจก FC ให้ทำของ
จ้ะ
เลอ
มาแจก
จ้า
โอ้โหรถตีน
อันนั้นแก้มยิบให้
รถตีน
ปลาเร็วนี่
โอ้
<laughs> เป็นกระเพาะปลาครับบวชฟักทองจ้ะ
โอ้
จ้าขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยเด้
จ้า จ้า
อ คนที่มาส่งค่ะ
พี่จี๊ดก็รับคำอวยพรนี่ไปด้วยจ้า
สวยๆหนาๆเด้
คนสวยมาให้
อ
จ้
คนธรรมดา
เดี๋ยวสวยเยอะๆ
า
เด้
สวย
จ้า
อ
เยอะๆ
จ้าบอกเขาดาเฮ้ยทำไมใจดีแท้
จ้า จ้า <laughs> เดี๋ยวบอกพี่จี๊ดให้นะจ้านี่
ค่ะ
จ้า
<laughs> พี่แกอวยพรให้แล้วนะจ้านี่
จ้า จ้า
จ้า พอดี FC เขาให้ทำของมาแจกจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ของแจก
<laughs> นี่เดี๋ยวก็ไก่หมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปเอากะเมลี่อีกรอบนะจ๊ะนี่ ยังไม่หมดนะจ๊ะอีกเหลืออีกหลายชุดอยู่นะจ๊ะไปจ้า <laughs> นี่จ้ะ FC เอามาให้เหมือนเดิมจ้านี่ ไปจ้ะ
ขอป๋า
จะบาท
นะ
นะจ๊ะ เอาของ นี่จ้ะให้นี่จ้า
ไม่ได้ทำพ่อแจก
อ่า มาเอาของก่อนนี่เดี๋ยวเอากันนี่ นี่จ้ะใครผ่านไปผ่านมาก็ เรียกให้ด้วยจะพอทำเป็นชุดไปแล้วนะจ๊ะนี่
ผู้ใหญ่มากเขาบอกการที่เราน่ะคนจะเลือกอันนั้น
<laughs>
ถ่ายรูป
จ้า <laughs> อวยพรหน่อยเร็วนี่
ขอบคุณจ้าขอให้
รถ
บอกว่า
กป่วยด้ากป่วยบอกคนจะดีคนหายไปเลยบอกไปที่ป่วยเนี่ยจ้ะ
ที่ชื่อไอ้
แก้ว
ชื่อจี๊ดนี่
จ้าแกชื่อพี่จี๊ด จ้ะ
ขอให้หายป่วยหายวันหายคืนเลยจ้ะสุขภาพแข็งแรงจ้ะ
บอกจะตุ๋ย
เราอยู่
รวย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 จ้ะ
ไม่ได้เลย
จ้า
ขอให้หายเจ็บหายป่วยเด
ขอให้หายเจ็บหาย้ป่วยจ้ะให้
อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรง
ยังเลยนี่
ให้หายวันหายคืนจ้ะ
นี่ นะ
จ้า
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองจ้ะ
จ้า
โชคดีมีชัยเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขรวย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 จ้ะ
ทางนี้นู่น แกดู
จ้านี่ละบ้านก็อวยพรให้พี่จี๊ดเลยเด้อจ้านี่
โชค เลี้ยงโชค
เด้ อลูกเด้อ
ครอบครัวโชค
นะจ๊ะนี่ก็กลับมาเอาอีกรอบหนึงเลยเด้อจ้ะนี่ไม่ได้กอกเสร็จพอดีนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะเดี๋ยวไปเลยเด้อจ้านี่ มาจ้านี่
อันนั้นไปแจกหมูนะบอย แจกหน่อย
อ่า FC ก็ทำของมาให้เหมือนเดิมเลยจ้ะนี่
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอให้รวยๆนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
มาจ้า อันนี้
โอ้ยขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญนะคะ
FC ก็ให้ทำมาแจกจ้ะ พอดี พี่ที่แกอยู่กรุงเทพแกไม่ค่อยสบายแกเลยอยากทำบุญแกก็เลยให้ทำโรงทานมาให้จ้ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะก็ให้หายเจ็บหายป่วยเด้อ
จ้า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเด้อทุกคนทุกคนเลย
พี่ จ้า จ้า อันนี้พี่จี๊ดก็รับพรจากหน้าไปนะจ๊ะนี่ <laughs> นะจ๊ะพอดีพี่ FC ที่แกไม่ค่อยสบายยุ่งเทพแกก็เลยให้ทำของมาแกจะอยากทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เหรอ
อินเตอร์
จ้า
ก็เลยเอามาให้เป็นสะพานบุญให้แกนะจ๊ะทำบุญ
แก้มจาหนูอยากขึ้นหลัง
กระเพาะปลาจ้ากระเพาะทอง
เป็นกระเพาะปลากับ
เอา
จ้า
จ้าพี่แกไม่ค่อย
ขึ้นหลังอะไร
จ้าอวยพรให้
สบาย
หลังหมา
FC ดา ขอให้หายไวๆนะคะสุขภาพแข็งแรงเด้อ
คนนี่แหละ
จ้านี่ก็
ขึ้นหลังแก้มนี่แหละ
หน้าก็ให้พรกับ FC พี่จิตไปเลยนะจ๊ะนี่ก็พี่จิตก็รับพรจากหน้าไปด้วยจ้าอาจารย์เดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
โชคดีมีชัยเด้อลูกเด้อให้หายเจ็บหายป่วยเด้อโชคดีสู้ๆนะคะ
จ้า จ้าไปจ้า นะจ๊ะ
กำลังเก็บปู
<laughs>
FC เขาให้ทำของหวานกับกระเพาะปลาให้แจก
อันนี้ พอดีพี่แกไม่ค่อยสบายแกก็เลยให้ทำของมาแจกแกอยากทำเป็นคนที่อยู่กรุงเทพนะจ๊ะ
คนอยู่กรุงเทพ
สาธุอายุวันโนสุขังพลังขอให้มีความสุขความเจริญเด้อปราศจากทุกโศกโรคภัยความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ให้มั่งมีสีสุขเด้
จ้านี่
องานการก็ให้เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
จ้าพี่จิ๊กก็รับพรจากยายไปนะจ๊ะ
FC เขาให้ทำ
ของมาให้เป็นกระเพาะปลากับ บวชปักทองจ้ะ
แม่จับเขาได้สองตัว
ขอบใจได้หลาย
จ้า <laughs> อาจารย์นี่ก็
ขอบคุณครับผม
<laughs>
มาให้คนโสดค่ะ
เออ <laughs> ไปจ้าโอ้นี่ อาจารย์ อันนี้ก็หน้าด้วยจ้ะนี่อ้าวแก้มให้เลยนี่
ขอบคุณนะคะ
อวยพรให้พี่เขาหน่อยพอดีพี่เขาไม่ค่อยสบายจ้ะ
ขอให้ นะ
พี่แกไม่ค่อยสบายก็เลยให้ทำของมาแจกอะไรเงี้ย
อ๋อขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยไวนะคะ
สาธุพี่จี้ก็รับพรจากหน้าไปด้วยจ้านี่
ไปกันดีกว่า
บุญที่ทำนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้าไปจ้ะขอบคุณค่ะ
เอา
ไม่ขายนะจ๊ะวันนี้ทำมาแจก พอดี FC เขา อยากทำบุญแกไม่ค่อยสบายแกก็เลยอยากทำบุญก็เลยทำของมาให้แจก คนในหมู่บ้านเองนี่แหละจ้ะ
ออกมาข้างนอก
<laughs>
จังเลย
ข้างนอกข้างใน
เอาไปเข้าไป
เอาอยู่นะ
เนี่ยเข้าไปก็ได้ไปเลยเข้าไปนั่น
เดี๋ยวเอ็งไปรับข้างนอก
<laughs> อันนี้ก็เป็นสองครัวเรือนนะจ๊ะก็ได้ไปสองชุดนะจ๊ะนี่
ทำอะไรให้ กระเพาะปลาก็
ก็เป็นกระเพาะปลากับบวชปักทองจ้ะ
บดทองขอบคุณหลายๆจ้ะ
จ้ะพอดีพี่แกไม่ค่อยสบายแกก็เลยอยากทำบุญแกก็เลย ส่งกระตังมาให้ช่วยทำของมาแจกชาวบ้านกันนี่แหละจ้ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
จ้า อาจารย์นี่ก็ ให้ไปนะจ๊ะนี่
มะเขือขายทหารไม่ใช่เหรอ
พอดีพี่ FC จากกรุงเทพแกให้ทำมา จ้าไปจ้ะ
เป็นจุด
จะได้ให้น้องเนี่ยเดินเขาไปให้นะจ๊ะนี่
ตอนแต่เดินเฉยๆอ่ะ
<laughs>
ว่าจะเผาร้านหน่อยงั้นดิ
นะจ๊ะ
นั่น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 
จ้า
กระเพาะปลาก็บวชปักทองโอ้ยขอบคุณค่
จ้า
แก
ะ ให้รวยๆนะคะ
ถ้ามัน
จ้า
ถึงบ้านยีรีเลย
โอ้พอดีพี่ FC แกให้ทำของมาแจกแล้วจ้ะนี่
ใหญ่มากดู
ขอบคุณครับ
จ้า
แกดูดิ
มาจ้า <laughs> เจมเฮ้ย
เห็นกันทุกวัน
ตัวมันบักแลอย่าไป
หนูก็ไม่ต้องอยากลงมันจ้าไปจ้า มาจ้านี่กะ
มาแต่สวนมัน
<laughs> นี่จะมาทำงานพอดีเลยนะจ๊ะนี่
คุณค่ะ
จ้า
กำลังรอที่
อ้าว
คนกลาง
ดีก็ไปหรอก
ไว้พรให้
<laughs>
FC ดู
FC ว่ายังไงฮะ
พอดีพี่แกไม่ค่อยสบายแกก็เลยให้ทำของมาแจกแกก็อยากทำบุญอะไร
นี่ ให้แกหาย ให้แกหายไวๆเด้ออย่างนั้นเด้อ
จ้า
ไม่รู้จะอวยพรมากดอก
จ้า <laughs> เลยจ้ะนี่เดี๋ยวไปให้ยายด้วยนะจ๊ะนี่ ยายก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเลยนะจ๊ะนี่นะ
อ้าว
โมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมีลูกมีภัยก็ขอให้หายที่มือเด้อที่เดินก้าวหน้าเด้
จ้าสาธุพี่จีก็รับพรจากยายไปด้วยจ้ะนี่
อ ขอเจริญก้าวหน้า ขอ
พี่ FC เขาไม่ค่อยสบายแต่ว่าเขาอยากทำบุญเขาก็เลยให้ช่วยทำของมาแจกจะได้บุญเขาด้วยนะจ๊ะ
จ้า ให้ยังเฮงให้เขา
นี่นะมานู่นน่ะแม่จันก็อยู่น่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
จ้าก็อวยพรให้
ให้มีโชคมีลาภค่ะ
จ้าก็ให้พี่จิตรับพรจากหน้าไปด้วยจ้ะนี่
จ้า จ้าขอบคุณนะคะสาธุ
จ้าจ้า นี่จ้ะเดี๋ยวเอาไปให้ยายนะจ๊ะนี่
FC ให้ทำมาแจก
เออโมทนาสาธุเด้อสาร่ำรวย
จ้า <laughs> พี่จิตก็รับพรจากยายไปด้วยจ้ะนี่ <laughs> จ้า จ้า
FC ให้ทำกระเพาะปลามาแจก
โอ้ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า พอดีพี่ FC แกไม่ค่อยสบายแกก็เลยให้ทำของมาแจกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็อวยพรให้พี่เขาด้วยจ้ะนี่
ให้เขาหายดีเลยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้าอันนี้พี่จีก็รับพรจากยายไปด้วยจ้ะนี่ <laughs> มาแม่ยาย พอดีพี่ FC จากกรุงเทพแกไม่ค่อยสบายแกก็เลยให้ทำของมาแจกมาอะไรนะจ๊ะ
นะกินนม
อ่ะ ขอบคุณค่ะโมทนาสา
โอ้ยูทูบเบอร์ตัวนี้
ธุ
<laughs> อันนี้ก็มาให้ยายด้วยจ้ะนี่ พอดีพี่ FC แกไม่ค่อยสบายก็เลยให้ทำบุญอะไรร่วมกันจ้ะ
ดัง
<laughs> พี่จีก็รับพรจากยายไปด้วยจ้าสาธุจ้ะ
ขอให้ทองไหลมาเทมาเด้อ
จ้า มาจ้า
สวัสดีคะ
เออ่ <laughs> เอาน้องแก้มเอาให้ ยายกบเร็ว อันนี้พอดี
จับนมหน่อยแกโอ้
พี่ FC แก
ยยายไม่มีนมหรอกค่ะ
อยู่กรุงเทพแกไม่ค่อยสบายแกก็เลยอยากทำบุญอะไรอย่างงี้นะแกก็เลยให้ทำ
ใช่
เป็น FC พี่ที่อยู่กรุงเทพ แกป่วยแกก็เลยอยากให้ทำบุญให้อะไรอย่างงี้นะจ๊ะแบบว่าให้เป็นสะพานบุญทำบุญให้แก
ขอให้หายเร็วๆนะคะป่วย
<laughs> โอ้หน้ากูพ่อไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะนี่
ไม่รู้จะพูดก็จากใจจริงก็ขอให้หายเร็วๆเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ขอให้หายเร็วๆแล้วก็มีแต่ความโชคดีเข้ามา
จ้า จ้านี่ก็พี่จีก็รับพรจากหน้าไปด้วยจ้ะนี่ <laughs> จ้า
โอ้รู้แล้ว
อันนี้ก็เป็นพี่ FC แกอยู่กรุงเทพแต่ว่าแกไม่ค่อยสบายแกเลยอยากทำบุญก็เลยให้ช่วยทำของมาแจกอะไรอย่างงี้จ้ะ
แรมันยอกคน มันหัวเราะ
แม่ยายก็ให้
ขอบคุณหลายๆเด้องั้น
มันหัวเราะ
จ้ะ
ชื่ออะไร
แกชื่อแบบเดียวกับแม่ยายเลยชื่อพี่
เนี่ย
ปลามันหัวเราะอะไรด้วยเหรอ
จิ๊ดจ้ะ แต่ว่าแกป่วยแกเลยแบบอยากทำบุญทำอะไรแกก็เลย
เมื่อกี้มันไม่
ให้แบบทำของมา
กระโดด
แจกคนในหมู่บ้านเองนี่แหละจ้ะ
แจก นั่นเลยโอ้
เมื่อกี้มันกระโดด
มียายก็
ดี
มาเกาะหนูเลยดิ
ให้พรเด้งเด้อนี่
ขอให้พรขอให้หายเร็วๆเด้อหายเจ็บหายป่วย
ตกใจเมื่อ แกมันหวาดเสียวอ่ะ แกเสียวไหมพวกแก
อย่า
ฮะ
ขอให้มีแต่ความสุขความสุขให้มีสิ
นั่นนี่กามัน
จ้าพี่จิตก็รับ
เด้อไปทางไหนมาทางไหน
เกม
พรจากอันนี้ก็แม่ยายจิตเด้อจ้ะนี่ชื่อจิตเป็นกันเลยเด้อจ้ะนี่
มี อันนี้ก็
จ้ะ
ขอให้
ตกใจเมื่อ
หายไวๆ
แกเมื่อกี้เขาเอา
หายเจ็บหายป่วยเที่ยว
มันเมื่อกี้มันกระโดดมาหาหนู
จ้า สาธุนะจ๊ะ
จ้า
จ้ะ ของหวาน
จ้ะ
ของหวานกระเพาะปลาจ้า
อันนี้พอดี
ขอบใจนะ
PFC ที่อยู่กรุงเทพแกไม่ค่อยสบายแกก็เลยให้ทำของมาแจกมาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
นี่ โอ้ขอบคุณขอให้หายเร็วๆเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลาย
รับพรจากป่าไปนะจ้า
ๆโอเคนะขอให้สุขภาพแข็ง
จ้า
มีนี่อะไร
แรงนะ
จ้า
หายเร็วๆนะจ๊ะ
สาธุนะจ้า
ขอบคุณนะ บุญรัก
อ่า
อ้าว
แบ่งกันอีก กินได้
กระเพาะปลา
มาอีกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC นะเอามาเนี่ยไป
นั่นแหละจากคลิปนี้ก็ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก็พากันไปแจกของเรียบร้อยเสร็จแล้วจ้ะก็100ชุดนะจ๊ะ ก็ บาง ที่ที่แบบที่พี่โยไปนะจ๊ะบางทีอาจจะแบบว่าบางคนเขาก็เชิงแปลกใจนะจ๊ะว่ามีอะไรมาแจกเพราะว่า
โอ้ไม่เคยแต่จะแจก
ในหมู่บ้านนี่เขายังไม่รู้เลยนะจ๊ะว่าพี่โยทำช่อง YouTube ในหมู่บ้านพี่โยไม่มีใครรู้เลยนะจ๊ะนี่ ก็รู้แต่ญาติๆพี่น้องนะจ๊ะแต่ว่าบ้านไกลที่ว่าอยู่ไกลๆเรือนเคียงกันนี่ น้อยคนนะจ๊ะที่รู้นะจ๊ะเขาก็เลยงงว่าพี่โยเอาอะไรไปให้นะจ๊ะก็อาจจะแบบว่า
นั่งลงลูก
ก็เลยแบบว่าเหมือนจะ ไม่ได้อวยพรหรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าพวก เขาก็ไม่รู้กันจริงๆนั่นแหละจ้ะ ก็เราไม่เคยมีใครมาแจกของเลยเด้อจ้ะในหมู่บ้านพี่โยก็คือมีพี่โยเป็นครั้งแรกก็คือ
นอกจะเป็นโรงทานอ่ะเนาะส่วนมาก
จ้ะก็ส่วนมากก็เป็นโรงทานที่ไปเอาตามงานวัดหรืองานโรงเรียนอย่างเงี้ยจ้ะที่ว่าจะให้แจกกับบ้านเนี่ยไม่มีนะจ๊ะ
อืม
ไปหามาเวล
ก็ เขาก็อาจจะเลยไม่ได้อวยพรหรือว่าไม่ได้ให้พรกับ
ไม่ไปแต่ลูกไป
ฮะ
พี่จิตนะจ๊ะ
ไปต่อลูก
ก็นั่นแหละจ้ะก็
ไม่เป็นไรดอกเนาะเองตั้งใจทำบุญแล้วไม่เป็นไร
จะ <laughs> เดี๋ยว FC จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครอวยพรให้เลยหรือเปล่าพี่โยก็ยังไม่อยากแบบว่าไปบอก คนอื่นมานะจ๊ะว่าพี่เขาไม่สบายหรือไม่อะไรพี่โยก็แบบว่าอยากให้เกียรติกับพี่จิตแกด้วยนะจ๊ะก็เลยบอกว่า เป็นแบบว่า
มีคนใจบุญเขาอยากแจกของอยากทำแจกจ้ะ
จะว่าเป็น PFC ใจบุญนะจ๊ะที่ทำให้ทำของมาแจกนะจ๊ะ นี่จ้ะแล้วพี่ก็ยังใจดีด้วยจ้ะนี่ก็คือบอกว่า ส่งเงินมาแล้วก็จะบอกว่าเอาไว้ให้แมรี่กับน้องแนนคนละพันนะจ๊ะก็คือเห็นแมรี่ไว้ซื้อกับข้าวไว้ทำกับข้าวมาซื้อมาอยู่มาทำกินนั่นแหละจ้ะแล้วก็ไว้ให้น้องแนนที่ว่าเห็นไป ตัดอ้อยตัดอะไรนะจ๊ะลำบากแล้วก็แฟนก็ป่วยด้วยนะจ๊ะพี่แกก็เลยบอกว่าแบ่งให้แมรี่กับน้องแนนได้คนละพันนะจ๊ะอ้าวนี่ แล้วแล้วก็
โอ้ขอบคุณหลาย
ค่ะ
แมรี่ก็อวยพรให้พี่เขาหน่อยครับ
เออนี่นะที่ลูกให้เงินแม่มานี่เมลี่ก็จะแบ่งทำบุญมาเช้าเมลี่ก็ นั่นก็ทำบุญใครก็คนที่เขาไม่มีบ้านอยู่แหละจ้ะเขากำลังที่ทำบ้านอยู่ให้บ้านให้ไม้แม่ก็เลยก็ช่วยเข้าไปได้ให้เข้าไปได้ในบุญกุศลที่ลูกให้เงินแม่นี่ก็ให้ที่ว่ามาทำของแจกเขานี่นะลูกก็ขอให้บุญกุศลนี่ถึงลูกจิบเด้อลูกที่เจ็บที่ปวดก็ขอให้บรรเทาเบาบางเด้อลูกเด้อถึงมันไม่หายก็เนาะลูกเนาะเวลาเองเป็นยังไงก็อย่าเจ็บอย่าปวดนะลูกเด้อให้มีสุขภาพดีๆขึ้นลูก ให้มีแม่ก็ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เธอลูกให้บรรเทาให้นั่นไปก็อยากให้อยู่ นั่นๆน่ะเนาะลูกเนาะ ขนาดลูกไม่สบายก็ยัง แบ่งไอ้กระตังมาให้เมลี่ ได้ใช้ได้ทำบุญไปเมลี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกเด้อให้แข็งแรงแข็งแรงดีขึ้นเด้อลูกเด้อยังไงก็ให้แม่ก็อยากให้ดีขึ้นมาหายมา เจ็บหายป่วยนั่นแหละลูก มันจะได้อยู่ก็ครอบครัวไปนานๆเด้อลูกเมลี่เป็นกำลังใจให้คนหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
แน
ขอให้ลูก่ดีๆไปลูก
น
ค่ะน้องแนนก็ขอขอบคุณพี่จิ๊ดจ้า ขอเป็นกำลังใจให้พี่สู้ๆนะจ้าจ้า
<laughs> น้องแน่ก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะจ๊ะก็เลยได้นิดๆหน่อยๆก็แค่นั้นจ้ะแต่พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่จิ๊ดเหมือนกันนะจ๊ะที่ว่าให้ความไว้วางใจกับพี่โยให้ทำของมาแจกกับ ญาติพี่น้องหรือก็คนในหมู่บ้านนะจ๊ะก็วันนี้พี่โยก็ได้ทำไป100ชุดนะจ๊ะพี่โยก็ขอให้พี่จิ๊ดนะจ๊ะ แบบว่า หายป่วยแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอส่งกำลังแรงใจพี่โยก็ครอบครัวก็ส่งกำลังแรงใจไปให้พี่จิ๊ดนะจ๊ะ ขอให้มีกำลังต่อสู้กับโรค ภัยนะจ๊ะ <laughs> พี่โยก็พูดไปก็
อยากให้มีปาฏิหาริย์แหละลูกเอ้ยให้อยากให้อยู่ไปเนาะลูกเนาะ
นั่นเลยจ้ะ
จะทำยังไงลูก
เอาเลยจ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้ะพี่โยก็แจกของเรียบร้อยนะจ๊ะ100ชุดก็อาจจะแบบว่าได้ทายเดิมไม่ได้ทายเดิมจ้ะเพราะว่าก็บ้านพี่โยเขาช่วงนี้มีงานบุญแล้วก็เสียงเพลงก็ดังนะจ๊ะไปบางทีก็อาจจะไม่ได้ทายอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับพี่จิ๊ดด้วยนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสู้ๆเด้อลูกจิตเด้อสู้ๆลูก